โอ้เก่งมากเลย
อากาศดีมากอากาศดีมาก
ป๊อปปี้มันเป็นร่มใช่ป่ะ
อากาศดีมากอากาศ อากาศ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 เย้ หนึ่งอากาศเอาป๊อปปี้ไล่สนาม
โอ้ยเร็ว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 ก้าวเร็วเร็วลูก
วิ่งมาดิ สู้ถึงไหน
สู้จนถึงที่สุด
ไป เร็วเลยพี่ตั้ง ดัน ดันเข้าเกมเข้าเป็นเจอแก้ปุ๊บโอ้รถถังสู้รถมินิคูเปอร์ แดงเร็วแดงแดงเข้าไปเร็วแดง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 แซงแดงแซงแดงแซงเร็วเร็วแก้ปุ๊บแก้ปุ๊บนั่นแก้ปุ๊บนั่นแก้ปุ๊บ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 โอ้ยนิดเดียว
โมจิค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการแข่ง
โมจิข้าวแกงปันปันน้ำหนึ่งจะอยู่ในลู่ที่หนึ่งนะคะ
วิ่งผลัดของป .2 นะครับ
ตีมาตอนนี้ทีม คุณ iPad บอตา iPad บอตาแล้วก็ออกการ คุณ
หนึ่ง สอง
ไปแล้วนะคะสำหรับวิ่งหญิง60 เมตรประเภทหญิงคุณอายะคุณอิงเอ๋ย
หนึ่ง สอง
ไปแล้วนะคะคุณโมเมนคุณปอเช่โมเมนปอเช่คุณแชมป์เหนือจากเชียร์ลีดเดอร์เมื่อกี้หมดแรงเมตรหญิงไปแล้วนะคะคุณแสนดีคุณเชราคุณ จ้าจ๋า ปลายฝนน้ำนะคะไปตามลูกของตัวเองนะคะห้ามออกนอกลูกนะคะ
ไบเบิ้ล
ตอนนี้คุณไบเบิลไปแล้ว ไบเบิลสีน้ำเงินตามด้วยคุณจุ้ยนะคุณหญิงคุณมังกรตามมาอย่างติดๆนะ ไปแล้วนะคะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียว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 คุณชู คุณเป้ตีคุณบูมปัน
ปูนปั้น
คุณบูม คุณไบเบิล อะไรไปไปจะตายแล้วไปจะตายแล้วไปจะตายแล้วอาชีพไปเลยอาชีพไปเลยไปอาชีพไปเลยผมมาแล้วมาแล้วอาชีพไปเลย20โอเคไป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 เลยเลยเลยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ
ปั้น
เคสุดยอดแล้วนะคะ
เพชร
คุณ เพนเพน เฟส เฟสคุณเพนเพนคุณ น้ำพริก คุณน้ำพริกจะแซงแล้วน้ำพริกแซงแล้วแซงเข้ามาอีกแค่นิดเดียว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 น้ำพริกจะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียวถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วที่หนึ่งคุณน้ำพริกที่สองคุณเฟชชี่ที่สามคุณ ดาคุณสตาร์ดาดีคุณกับคุณบอลเช่ โอ้สตาร์สตาร์เก่งมากเก่งมากตามนำแซงเข้าประกวดเดชเอียงโอ้สตาร์ไปแล้วสีแดงสีแดงสตาร์ไปแล้ว เหลือแค่ใจนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ที่หนึ่งไปเรียบร้อยคุณสตางค์ที่สีแดงแล้วนะคุณออมสิน จ้าจ๋ามาแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงินคุณจ้าจ๋า
วิ่งเร็วอยู่นะ
คุณนิชา ออมสิน เฮปานว่านะ ใกล้จะถึงเส้นชัยให้ถึงเส้นชัยค่ะเดินให้วิ่งให้ถึงเส้นชัยคุณปาว่าหมายถึงเส้นชัย